ก็ บ่ได้จัดกันโดยเฉพาะ งาน เป็นประจำอยู่แล้ว พอมาเห็นการประชาสัมพันธ์แอมบปอตั้งใจบปอแต่ว่าแม่แรงก็จัดเตรียมพอทำด้วยความเต็มใจมาถึงที่นี่เขาได้ทำบุญใส่ก็คือทำเสร็จกลับไปบ้านก็มีความอิ่มเอิบอิ่ม ตรงกับวันที่ 16 มกราคมนี่ถือว่าวันนี้เราได้มาทำบุญ ได้บุญสองต่อ ต่อที่หนึ่งคือการทำบุญทุกวันเสาร์ ของหมู่เฮา ดังนั้น ในวันนี้ก็ต้องขอ อนุโมทนาในความตั้งใจของพี่น้องสถานหมู่บ้าน ต่างอำเภอ ที่ได้เดินทางมาร่วมทำบุญตักบาตร